ไปไหน อึงไปไหน
จะบ้า
กลับบ้าน
จะบ้า
กลับบ้าน
จะบ้า
กลับบ้านใช่
จะบ้าใช่
โอเค
เพราะไม่เขาจะพาเด็กๆไปกินอาหารญี่ปุ่นในห้างบิ๊กซีนะคะ แม่กับยายอยู่บ้าน น้าอึง เดี๋ยวให้พี่แฟนเปิดเมนูให้แล้วน้าอึงเลือกเอาเลยนะโอเค เลือกกินเลยเมนู เดี๋ยวพี่แฟนพาไปกินอาหารญี่ปุ่น
ใส่มัน
อ่า
มันไม่รู้หรอกมันไม่อร่อยเดี๋ยวก็กิน
พี่แอร์ พี่แอร์ไม่ได้ไปด้วยกับแม่ไม่ได้ไปด้วย ไปกับพี่แฟนบอกพี่แฟนนะ จะกินอะไรโอเค Last time เอ็มมากินอะไร รอบที่แล้วเอ็มมากินอะไร
Ma, rien, moi j'ai juste bu. J'avais, j'avais pas faim. Parce que je venais
อึงหิวน้าอึงหิวข้าวไหมหรือว่ากินน้ำอย่างเดียว
กินน้
กินน้ำอย่างเดียวกินข้าวอิ่มแล้วใช่ไหม
ำไม่น้ำ
กินกินน้ำอย่างเดียว She no want to eat, she just want drink.
Parce que quand même c'est
อ่ะแล้วก็ค่อยไปซื้อโดนัทนะ เอ็มมาจะกินข้าวไหมหรือเอ็มมาอิ่มแล้ว
กินข้าวมาหิว
โอเค แล้วแต่เอออังกินซูชิไหม เอาไหมซูชิอ่ะ
ไม่อยาก
ไม่อยากกินอ่ะแล้วแต่เดี๋ยวไปบอกพี่แฟนเองนะ
เอาน้ำคนหนึ่งเอาน้ำ
เอาน้ำแก้วเดียวเนาะ
เอาน้ำคนเดียว
เอาน้ำแก้วเดียวโอเค พี่แฟนน้ำแก้วเดียวนะ She just want one drink.
โอเค
โอเค อัญญาดาเข้ารถไปเรียบร้อยแล้วค่ะกูไม่ได้ไป นางเข้าไปอยู่ในรถแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะส่งต่อกล้องให้พ่อลูกแล้วก็น้าอึ่งไปถ่ายทำกันเองนะคะ ยายจะนวดประคบให้แม่แอร์ค่ะ สวยค่ะ สวยเป็นสาวแล้วก็จะแต่เสื้อผ้าที่แม่เลือกให้ก็จะไม่ถูกใจนิดนึงนะคะ
มาไอ้มาไปให้คืนไหม
คุณป้าบอกว่ายังไงคะลูก ให้ให้เลยหรือว่าให้เอายืมเล่น
ป้าป้าเออน้องไปเอาคนเดียวไม่เอ็มไม่ได้อยู่
ให้ป้าเอามาให้น้อง
ป้าเอามาให้น้องเล่นหรือเปล่า
เล่นกับแมว
เอ็มมาดูน้าอึ่งด้วยนะ
โอเค
โอเคค่ะ ไปค่ะ
ป๊าป๊าถ้าป๊าป๊าถ้ามีหนึ่งคนคิดดื้อก็ป๊าป๊าต้องพูดพูดพูดให้บอกหยุดป๊าป๊าพอ
สปาร์ตี้เลยเหรอ ไปเร็วเร็วเร็วไป
ไปละ
ไปเลยขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถเลยค่ะ
มากินป๊อปคอร์นก่อน
น้าอึงมา
ไม่ปีนเข้า
เอา
อ้าว
น้าอึ่งนั่งหน้าก็ได้
อ้าว
น้าอึงอยากนั่งตรงนี้ไหมนั่งข้างหน้า
น้าอึ่งนั่งหน้าเลย
แฟน
น้าอึ่งนั่งหน้า
I have new wife.
ดูแลน้องดีๆด้วยไม่งั้นโดน
Viens veiller sur elle, sinon
Hey, c'est qui là?
C'est ta femme.
<laughs>
Maman, papa il a dit c'est qui ça? Moi j'ai dit c'est ta femme.
Elle doit mettre la ceinture.
น้าอึงต้องใส่ belt
บางบาง
ใช่ใส่ belt ใส่ belt.
น้าอึงต้องใส่ belt
ใส่ belt. After beep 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 beep.
ปี๊บปี๊บปี๊บ
น้าอึงต้องใส่ belt อยากไปข้างหลัง
อือฮึ
ต้องใส่เบลเรามาทำปี๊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 
Mhm.
Maman, je voulais pas chercher.
Ah, puis fun try. Ok.
Faut faire attention avec les clés, hein, parce que quelqu'un peut rentrer et prendre. Je vous put là, il y en a des.
หืมพูดอะไรนายอึง
คือแต่อะไร
ไม่รู้
ไม่ดื้อ
ไม่รู้พูดอะไร
ไม่ดื้ออุ้ย
เอ้ยไปไหนอึง
แต่เจอกินกินอะไรค่ะ
ไปบิ๊กซี
ไปบิ๊กซีใช่
แต่เจอกับมา
ใช่ไหม
Elle, la dame là, elle m'a donné le coca, moi. Mais en fait, elle sait.
Bah, elle savait pas pour qui c'était.
Ouais.
C'est la glace.
<laughs>
Maman.
Bah, tu mets comme il faut. Tu lèves un petit peu, voilà. อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ แค่ร้อนค่ะ
ไม่กิน
กิน
<laughs>
พี่แฟนแกล้งนะอึ่ง
อืม
อืมยังไงก็ยังกินอะไร
อะไร T'as faim? Tu veux manger un peu mon truc? Tu veux un peu de ça?
Non, je veux ça.
Tu veux la soupe? C'est bon, Agnada?
Les gars, ça c'est piquant, hein.
Ouais.
Très piquant.
Oui, je veux pas goûter ça.
C'est bon? เอาไหมอึ้งเอาไหม
น่าอึ่งเอาไหม
อะไร
อืมกินหนึ่งอัน
เอาหนึ่งอันเอาหนึ่งอันเอาหยิบอัน
หนึ่งหนึ่งอัน จับหนึ่งอัน
หยิบ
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 อีกอีก
หยิบ ça veut dire prends.
อร่อยไหม
เอาหนึ่งอัน ça veut dire euh, je veux euh, un.
Je sais. C'est ce que je lui ai dit.
Mmh, trop bon. Je vais bien me régaler, papa.
Tu vas bien te régaler. Toi, tu manges pas, toi?
Mais il est trop bonne la soupe. Oh, t'as encore des bougates.
Mhm. Attention, attention.
Nima.
Eh, eh, c'est bon, c'est bon. Toi, tu devrais manger ça, hein?
Oh, maintenant c'est tout seul.
Je vais bien me régaler. Allez, oui, oui,
T'as de la chance, t'as encore plein de soupe.
Toi, tu devrais manger ça d'abord. Avant de te plaindre que t'as plus de soupe. Moi, je pense que tu vas pas finir. Hein?
Je
<laughs>
Il n'y en manque plus que deux.
te les laisse. Pas besoin de donner. Par quoi je vais commencer? C'est ça. Mais quoi, quoi je vais manger?
Hmm. Chaud. C'est chaud?
Je, je vais encore un tout petit peu la sauce.
Mhm. T'as dit quoi?
Je dis, il a bien entendu.
T'as la peau du ventre bien tendue?
Oui.
Comme tu.
Mais non.
อร่อยไหม อร่อย
Papa.
อร่อยมาก
Papa. Papa.
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
ไม่ ครับ
Maintenant, je la vois plein.
T'as le ventre plein.
Oui.
อันนี้ได้
Bah, elle peut parler en français si elle veut.
Emma, Emma, regarde.
โอเคค่ะ
Maman,
ตอนนี้เรากำลังซื้อไอศครีมค่ะอันนี้เรากินอันนี้เราจะกินอะไร น้องอยากกินอันนี้เค้ก นี่สวยมาก อันนี้สวยมาก
นี่อันนี้
เดี๋ยวอันนี้สวยมากก็ด้วย อันนี้มันสนุกมาก ว้าว ให้ดูได้ไหม ว้าวอร่อยไหม อร่อยไหม
ใช่
โอเคค่ะ น้องอื่นกินอะไร กินอันไหน
Emma, c'est pour toi.
ขอบคุณค่ะ
Agnata, viens ici.
อันนี้ไอศครีมกับอะไร
สตรอเบอรี่
ไอศครีมกับสตรอเบอรี่ค่ะ มาเป็นเหมือนกันหนองค่ะ Il y a une pièce de, de la dame qui est tombée.
Hmm?
Vous pouvez aller ramasser pour la dame.
C'est bon, c'est bon. C'est... Allez.
ตอนนี้เราอยู่ที่บิ๊กซีค่ะ Ouais, elle s'est, elle s'est collée contre ma glace.
Oh. Donne, donne. อิ่มไหม อิ่มไหม
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
ท้อง อยู่บ้านนะ
หิวข้าวไหมมา
เจ็บมาก ท้องมากกินเยอะ
On va où maintenant?
On va à la maison. ไปไหน เอ็งไปไหน
กลับบ้าน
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 กลับบ้านใช่
กลับบ้านใช่
โอเค Ceinture.
Oui, mais j'ai mal au ventre.
Bah, ceinture quand même. C'est toi qui as voulu la glace.
Par contre, moi, je bois.
Par contre, toi, tu bois. Ouais.
พูดอะไร
ไม่ไม่พูดอะไรพูดอะไร
ดูอะไร
ไม่มีอะไร
ไม่อะไร
Ah oui, c'est vrai, y a rien.
Oui. I have. Yeah, I have
Elle a dit si avant.
Je sais pas, j'ai entendu Emma, moi. Emma, elle fait la coquine.
Oui.
Oui.
แม่พูดไทยแม่พูดไทย
Mhm.
เดี๋ยวประมาณสิบเก้าบาทว่า
Je suis
pas coquine, moi j'ai rien fait. Qu'est-ce que j'ai fait pour être coquine? J'ai rien.